คุณเคยได้ยินตำนานสมิงแค้นที่ซ่อนตัวอยู่ในป่ามหากาฬหรือไม่ คืนหนึ่ง เสียงคำรามลึกลับดังขึ้นท่ามกลางความมืด ร่างของสมิงปรากฏดวงตาสีทองส่องประกายเหมือนเพลิง กรงเล็บแหลมพุ่งเข้าใกล้ และทุกลมหายใจของคุณจะเหมือนถูกจับจ้อง นี่ไม่ใช่เรื่องเล่า นี่คือคืนที่โซเปอร์และหลวงพี่โตต้องเผชิญกับความตายและพลังเหนือธรรมชาติ ทุกก้าวทุกเสียงอาจหมายถึงชีวิตหรือความตาย และความลับในป่าแห่งนี้จะทำให้คุณขนลุกไปทั้งตัว คุณกล้าพอไหมที่จะตามพวกเขาเข้าไปในป่า และค้นพบความลับของสมิงแค้นที่ไม่มีใครเคยรอดกลับมาอย่างปลอดภัย ถ้ากล้ากดเข้ามาดูเตรียมใจให้พร้อม เพราะคืนนี้ความสยองกำลังเริ่มต้น ค่ำคืนหนึ่งในป่าลึกดงมหากาฬ สายลมพัดแรงเสียงใบไม้เสียดสีกันเป็นจังหวะเหมือนเรียกเตือนภัย หลวงพี่โตก้าวเท้าเบาๆตามโซเปอร์พระหนุ่มร่างเล็กแต่ใจกล้า ความมืดปกคลุมทุกสิ่งทุกเงาเหมือนมีชีวิต กลิ่นดินชื้นและกลิ่นเลือดเก่าลอยมาตามสายลม โซเปอร์ก้าวไปข้างหน้าแววตาเงยขึ้นมองต้นไม้สูงชัน เสียงสัตว์ในป่าดังแว่วมาประสานกับเสียงหัวใจเต้นรัว เหมือนมีใครเฝ้ามองพวกเขาอยู่ ทันใดนั้นเสียงคำรามดังลั่นกลางป่า ใบไม้สั่นสะเทือนเป็นจังหวะรุนแรง หลวงพี่โตยกมือขึ้นปลุกสติโซเปอร์ยืนตัวแข็ง ทุกอย่างเงียบยกเว้นเสียงหัวใจของพวกเขาเอง ดวงตาสีทองปรากฏในความมืด มันคือสมิงไร้หน้าตาคล้ายมนุษย์แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความแค้น ฟันแหลมเปล่งแสงเล็กน้อยในความมืด กลิ่นคาวเลือดเข้าจมูกโซเปอร์สะดุ้งจนเกือบล้ม หลวงพี่โตก้าวช้าๆเสียงไม้แห้งแตกใต้ฝ่าเท้า สมิงนั้นขยับตัวอย่างรวดเร็วแต่เหมือนรอให้พวกเขาเข้าใกล้ หัวใจเต้นรัวจนแทบหลุดจากอก สายลมพัดแรงขึ้นเรื่อยๆเสียงโหยหวนของสมิงดังก้องป่า โซเปอร์รู้สึกถึงพลังบางอย่างมันไม่ใช่เพียงสัตว์ มันคือวิญญาณแค้นเก่าแก่ที่ถูกพรานโฉดล่ามา ทุกก้าวพวกเขาเข้าใกล้สมิงเหมือนทุกวินาทีถูกจับจ้อง ความมืดยิ่งหนาแน่นขึ้นเสียงหายใจของสมิงชัดเจนขึ้น จู่ๆเสียงปืนดังขึ้นจากที่ไหนก็ไม่รู้ หลวงพี่โตชะงักโซเปอร์รู้สึกถึงแรงสะเทือน สมิงแสดงพลังเหนือธรรมชาติฟาดเท้าลงบนพื้น ฝุ่นลอยฟุ้งเสียงคำรามดังก้องราวกับโลกกำลังสั่น สมิงเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วมันพุ่งเข้าหาเสียงปืน โซเปอร์รู้สึกถึงความเย็นเข้ากระดูกสันหลัง ดวงตาของสมิงเต็มไปด้วยความแค้นที่ไม่มีวันลบ ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดชั่วขณะก่อนความสยองจะทวีคูณ โซเปอร์ถอยหลังอย่างระมัดระวัง หลวงพี่โตยืนตรงกลางทางแคบในป่า สายตาจับจ้องสมิงร่างสูงใหญ่สะบัดเงาในความมืด ทุกลมหายใจเหมือนถูกหยุดชั่วขณะ สมิงเห่าหอนเสียงแหลมดังทะลุอากาศ ฟันแหลมและกรงเล็บเปล่งประกายใต้แสงจันทร์ โซเปอร์รู้สึกถึงพลังอำมหิตที่ไหลผ่านร่าง หัวใจแทบระเบิดจากความหวาดกลัว ทันใดนั้นสมิงหยุดกึก ดวงตาสีทองจับจ้องหลวงพี่โต เหมือนมันรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่เกินกว่ามนุษย์ โซเปอร์ชักปืนแต่มือสั่นจนแทบยกไม่ขึ้น หลวงพี่โตค่อยๆยกไม้เท้าธรรมชาติขึ้นเหนือหัว สายฟ้าแลบ แสงสว่างแวบเดียวในป่ามืด สมิงถอยหลังสะดุ้งแต่ยังคงคำราม ฝุ่นและใบไม้ปลิวว่อนราวกับพายุพัดผ่าน โซเปอร์เกือบล้มแต่หลวงพี่โตประคองไว้ทัน เจ้าสมิงแค้นจงฟังคำสอนของเรา หลวงพี่โตพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เสียงก้องกังวานในป่า สมิงก้าวช้าๆเหมือนกำลังไตร่ตรอง ความมืดและความเย็นรอบตัวยังคงกดทับ โซเปอร์รู้สึกเหมือนเวลาแทบหยุด สมิงจู่โจมอีกครั้ง หลวงพี่โตใช้ไม้เท้าปัดกรงเล็บสมิง เสียงกระแทกดังสนั่นเสียงก้องเหมือนฟ้าผ่า โซเปอร์กระโดดหลบฝุ่นเข้าตาจมูกเต็มไปด้วยกลิ่นคาว หัวใจเต้นแรงจนแทบจะออกมานอก สมิงยืนหายใจแรง ดวงตายังคงเต็มไปด้วยความแค้น แต่เหมือนมีบางอย่างเปลี่ยนไป มันถอยออกไปช้าๆ ใบไม้และฝุ่นลอยฟุ้งตามร่างมัน โซเปอร์หายใจไม่ทั่วท้อง หลวงพี่โตค่อยๆก้าวไปข้างหน้า ป่าที่เงียบสงัดกลับมีเสียงหัวใจเต้นก้องกังวาน พวกเขารู้ว่าความสยองยังไม่จบ สมิงแค้นยังคงอยู่ในความมืด และพวกเขารู้ว่าคืนแห่งป่ามหากาฬเพิ่งเริ่มต้น หลวงพี่โตและโซเปอร์หยุดหายใจ ฟังเสียงป่าทุกเสียงเหมือนถูกขยาย เสียงกิ่งไม้หักเสียงสัตว์เล็กๆวิ่งหนี แต่ที่แยกออกมาชัดเจนที่สุดคือเสียงหัวใจของพวกเขาเอง โซเปอร์ถามด้วยน้ำเสียงสั่น หลวงพี่มันจะกลับมาอีกไหม หลวงพี่โตเงียบก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงนิ่งแต่หนักแน่น สมิงแค้นไม่ใช่แค่สัตว์ธรรมดามันรู้สึกถึงความไม่ยุติธรรม ทันใดนั้นเสียงคำรามดังก้องไกลๆ เหมือนสมิงกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่เพียงแค่คำราม กลิ่นคาวเลือดลอยมาแรงจนโซเปอร์แทบอาเจียน เงาร่างใหญ่เคลื่อนตัวผ่านต้นไม้ใบไม้สั่นสะท้าน ดวงตาสีทองของสมิงจ้องมาที่พวกเขาตรงๆ โซเปอร์สะดุ้งหลวงพี่โตยกไม้เท้า แต่สมิงไม่พุ่งเข้ามามันหยุดกระทันหัน เหมือนมันกำลังรออะไรบางอย่าง ฝุ่นและความมืดลอยฟุ้ง เสียงลมพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ เสียงหายใจของสมิงเหมือนลมพายุ โซเปอร์รู้สึกถึงบางสิ่ง สมิงไม่โกรธแค่พวกเขา มันโกรธพรานโฉดที่ทำร้ายป่าและชีวิตในป่า โซเปอร์กลืนน้ำลายหลวงพี่โตพูดเสียงต่ำ เราต้องทำให้มันเข้าใจความตั้งใจของเราไม่ใช่ศัตรู สมิงถอยไปอีกนิด แล้วจู่ๆมันส่งเสียงคำรามต่ำๆ เหมือนเตือนแต่ก็ไม่โจมตี โซเปอร์และหลวงพี่โตมองตากัน รู้สึกถึงความสงบที่แปลกประหลาด แต่ก็รู้ว่าป่าแห่งนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คืนมืดยังคงดำดิ่ง แสงจันทร์สาดส่องผ่านใบไม้ สมิงแค้นหายลับไปในความมืด แต่รอยเท้าและเสียงคำรามยังคงอยู่ บอกพวกเขาว่ามันจะกลับมาอีกในวันใดวันหนึ่ง โซเปอร์ถอนหายใจหลวงพี่โตยิ้มบางๆ คืนนี้เราเรียนรู้ว่าความเคารพและความเมตตาคือสิ่งเดียวที่จะทำให้ป่าปลอดภัย แต่โซเปอร์รู้หัวใจยังเต้นแรง และทุกครั้งที่สายลมพัดเสียงคำรามก็ยังดังก้องอยู่ในใจ โซเปอร์และหลวงพี่โตเดินช้าๆผ่านป่าที่เงียบสงัด ทุกเสียงเหมือนถูกขยายทุกก้าวเหมือนถูกจับจ้อง ฝุ่นและใบไม้ที่ลอยอยู่ในอากาศทำให้พวกเขารู้สึกถึงความเย็นแผ่วๆ เหมือนป่าทั้งดงยังมีชีวิตอยู่ ทันใดนั้นเสียงโห่ร้องเบาๆดังขึ้นจากความมืด โซเปอร์สะดุ้งหลวงพี่โตยกมือสั่งให้หยุด เสียงนั้นไม่ใช่เสียงมนุษย์ มันแหลมเยือกเย็นและเต็มไปด้วยความลับ โซเปอร์หันซ้ายหันขวาไม่มีใครอยู่ แต่เสียงโห่ร้องยังดังตามมา ดวงตาสีทองปรากฏอีกครั้ง แต่คราวนี้ไกลออกไป สมิงกำลังเฝ้าพวกเขาแต่ไม่โจมตี เหมือนมันกำลังทดสอบใจ หลวงพี่โตพูดเบาๆ โซเปอร์ คืนนี้เราจะได้รู้ สมิงไม่ได้โกรธพวกเราส่วนตัวแต่โกรธความชั่วในใจมนุษย์ โซเปอร์พยักหน้าหัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก ทุกก้าวที่พวกเขาเดินเหมือนป่ากำลังพูดกับพวกเขา ทันใดนั้นพื้นดินใต้เท้าโซเปอร์สั่นเล็กน้อย รากไม้ขนาดใหญ่เหมือนขยับตัว ใบไม้และฝุ่นปลิวฟุ้ง สมิงแสดงพลังอีกครั้ง แต่คราวนี้เงียบสงัด มันยืนมองพวกเขาจากระยะไกล ดวงตาเต็มไปด้วยความแค้นแต่แฝงความเข้าใจบางอย่าง โซเปอร์หายใจไม่ทั่วท้อง หลวงพี่โตยกไม้เท้าอีกครั้ง คืนนี้เรารอดมาได้ด้วยความตั้งใจบริสุทธิ์ แต่ในใจของโซเปอร์รู้ดีว่าสมิงแค้นยังคงอยู่ และคืนนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ลมพัดแรงใบไม้ไหวเหมือนเสียงกระซิบ โซเปอร์เงยหน้ามองฟ้า เห็นแสงจันทร์สาดส่องผ่านกิ่งไม้ แต่ความมืดยังคงครอบงำป่า สมิงอาจยังคงแอบอยู่ รอวันที่จะทวงแค้นอีกครั้ง และในความเงียบเสียงหัวใจของพวกเขายังคงเต้นแรง เพราะพวกเขารู้ป่าแห่งนี้ไม่เคยให้อภัยใครง่ายๆ โซเปอร์และหลวงพี่โตเดินต่อไป แต่ความมืดเหมือนกดทับหัวใจ ทุกก้าวของพวกเขามีเสียงบางอย่างตามมา เหมือนรากไม้กระทบพื้นหรือบางทีอาจไม่ใช่ธรรมชาติ ทันใดนั้นเสียงลมพัดแรงจนใบไม้สั่นสะท้าน โซเปอร์รู้สึกถึงความเย็นแผ่วๆไหลเข้ากระดูกสันหลัง หลวงพี่โตหยุดเดิน โซเปอร์ คืนนี้เราต้องระวังทุกเงาทุกเสียง เสียงคำรามต่ำๆดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันใกล้กว่าครั้งก่อน ดวงตาสีทองปรากฏชัดเจนในความมืด สมิงยืนอยู่บนกิ่งไม้สูงเหมือนรอจังหวะ ทุกลมหายใจของมันเหมือนกระชากความกลัวตรงเข้าหาโซเปอร์ โซเปอร์ขยับตัวไม่ออก หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก หลวงพี่โตยกไม้เท้าขึ้น เราไม่ได้มาทำร้ายเจ้าสมิง แต่เราต้องปกป้องป่า สมิงพ่นลมหายใจฟุ้งคล้ายควัน ดวงตาสีทองส่องประกายเหมือนจะอ่านใจพวกเขาได้ ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องแหลมสูงดังขึ้นจากความมืด โซเปอร์สะดุ้งหมอกหนาปกคลุมรอบตัว ร่างของสมิงหายวับไปในความมืดเหมือนละลายไปกับเงา แต่เสียงหัวใจของโซเปอร์ยังเต้นรัว หลวงพี่โตหันมามอง จำไว้สมิงแค้นไม่เคยลืมแต่ก็ไม่ทำร้ายผู้บริสุทธิ์ ลมเย็นพัดแรงใบไม้ปลิวว่อน พวกเขาเดินต่อไปอย่างระมัดระวัง ทุกเงาที่ขยับอาจเป็นสมิง ทุกเสียงที่ดังอาจเป็นการเตือน โซเปอร์และหลวงพี่โตรู้คืนนี้พวกเขาเรียนรู้ว่า ในป่าแห่งนี้ความกลัวและความเคารพเดินเคียงคู่กัน และแล้วเงาเมื่อสูงใหญ่ปรากฏอีกครั้ง สมิงกำลังจ้องพวกเขาและคราวนี้มันไม่หายไปง่ายๆ สายลมพัดแรงกว่าเดิมเสียงคำรามก้องกังวาน พวกเขารู้ว่าคืนแห่งสมิงแค้นยังไม่จบ สมิงแค้นยืนอยู่ตรงหน้า ความสูงของมันเกินกว่ามนุษย์ทั่วไป ดวงตาสีทองส่องประกายเหมือนเพลิงในความมืด โซเปอร์รู้สึกถึงพลังที่แทบทำให้ร่างเขาแข็งค้าง ทุกลมหายใจของสมิงเหมือนแรงดันอากาศกดร่างพวกเขา เสียงคำรามต่ำๆก้องกังวาน เหมือนป่าทั้งป่าเตือนภัย โซเปอร์ก้าวถอยหลังแต่เท้าเหมือนติดกับพื้น หลวงพี่โตยกไม้เท้าพร้อมกล่าวคำสวด เสียงสวดดังก้องในป่า แต่สมิงยังคงจ้องไม่กระพริบตา ทันใดนั้นสมิงพุ่งเข้าหาอย่างรวดเร็ว ฝุ่นและใบไม้ปลิวว่อน โซเปอร์สะดุ้งหลวงพี่โตยกไม้เท้าปัดกรงเล็บ เสียงกระแทกดังสนั่นดังก้องไปทั่วป่า โซเปอร์ล้มลงแต่หลวงพี่โตประคองทัน สมิงหันไปข้างหลังเหมือนมีบางอย่างเรียกมัน เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนเสียงของวิญญาณผู้ถูกพรานโฉดล่า สมิงหยุดกึกดวงตาสีทองเต็มไปด้วยความสับสน มันคำรามต่ำๆก่อนจะหายไปในความมืด โซเปอร์ลุกขึ้นหายใจไม่ทั่วท้อง หลวงพี่โตค่อยๆก้าวไปข้างหน้า คืนนี้เราอยู่รอดมาได้เพราะความบริสุทธิ์ใจและสติของเรา แต่ทั้งคู่รู้ดี สมิงยังไม่จากไปไกล รอยเท้าใหญ่ยังคงฝังอยู่ในดิน เสียงคำรามยังดังก้องในใจ สายลมพัดแรงใบไม้สั่นราวกับกระซิบ โซเปอร์รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนใต้เท้า ความมืดในป่ายังคงหนาแน่น และทุกครั้งที่พวกเขาเหลียวหลัง เหมือนดวงตาสีทองยังจับจ้องอยู่ หลวงพี่โตมองโซเปอร์ด้วยรอยยิ้มบางๆ จงจำไว้ป่าแห่งนี้ไม่เคยลืมและไม่ให้อภัยใครง่ายๆ โซเปอร์พยักหน้าแต่หัวใจยังเต้นแรง เพราะพวกเขารู้คืนนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของตำนานสมิงแค้น และเสียงคำรามยังคงก้องอยู่ในความมืด เตือนให้ทุกชีวิตรู้ว่าป่าแห่งนี้มีผู้พิทักษ์ที่ไม่อาจมองข้าม โซเปอร์และหลวงพี่โตหยุดยืนกลางป่า ความมืดหนาทึบจนมองไม่เห็นทางข้างหน้า ทุกเสียงเหมือนถูกขยาย ใบไม้หักรากไม้ขยับและเสียงหายใจของพวกเขาเอง ทุกอย่างเหมือนกำลังถูกสมิงจับจ้อง ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าใหญ่ดังใกล้เข้ามา ดวงตาสีทองปรากฏอีกครั้ง สมิงยืนอยู่ตรงหน้าคราวนี้ใกล้กว่าครั้งก่อน พลังที่ปล่อยออกมารุนแรงจนโซเปอร์แทบทรุดลง ลมหายใจของสมิงเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งไหลผ่านร่าง หลวงพี่โตยกไม้เท้าขึ้นสูง เจ้าสมิงพวกเรามาเพื่อปกป้องไม่ใช่ทำร้าย เสียงสวดก้องกังวานในป่า ฝุ่นและใบไม้ปลิวฟุ้งรอบตัวเหมือนพายุ สมิงคำรามต่ำแต่ไม่พุ่งเข้ามา ดวงตาสีทองจ้องลึกเหมือนกำลังอ่านหัวใจ ทันใดนั้นร่างของสมิงสลายหายไปในความมืด ทิ้งเพียงเสียงคำรามแผ่วๆที่ก้องอยู่ในป่า โซเปอร์หายใจไม่ทั่วท้อง หลวงพี่โตพยักหน้า คืนนี้เรารอดมาได้ด้วยสติและความบริสุทธิ์ใจ แต่พวกเขารู้ดีเสียงคำรามนั้นยังคงอยู่ ราวกับสมิงแค้นยังซ่อนตัวอยู่ รอยเท้าใหญ่บนพื้นดินยังเตือนให้ระวัง ทุกลมพัดทุกใบไม้ไหวเหมือนมีสายตาจับจ้องอยู่ โซเปอร์มองไปข้างหน้า เห็นความมืดที่ไม่มีวันสิ้นสุด ใจเต้นแรงแต่มีความรู้สึกว่าพวกเขาเพิ่งเริ่มเรียนรู้เรื่องราวของสมิงแค้น และคืนแห่งป่ามหากาฬเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เสียงคำรามค่อยๆจางหาย แต่สายลมเย็นยังพัดผ่าน และในความมืดโซเปอร์รู้สึกว่า สมิงแค้นกำลังรอวันที่จะกลับมา โซเปอร์และหลวงพี่โตเดินต่อในป่าที่เงียบสงัด ทุกก้าวเหมือนถูกจับจ้อง ฝุ่นและใบไม้ปลิวฟุ้งราวกับมีลมหายใจบางอย่างตามมา โซเปอร์รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนใต้เท้า หัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดจากอก ทันใดนั้นเสียงคำรามดังขึ้นใกล้มาก โซเปอร์หมอบลงหลวงพี่โตยกไม้เท้าสวดมนต์ สมิงปรากฏตัวทันที คราวนี้มันไม่เพียงยืนบนพื้นแต่ลอยตัวเหนือพื้นเล็กน้อย ดวงตาสีทองเหมือนเพลิงแผดเผา กรงเล็บแหลมยื่นออกมาราวกับพร้อมฉีกทุกสิ่ง โซเปอร์รู้สึกถึงความเย็นเข้าไปถึงกระดูก ลมหายใจของสมิงพัดมาพร้อมกับกลิ่นคาวเลือดเก่า ฝุ่นลอยฟุ้งจนแทบมองไม่เห็นร่างของมันชัดเจน เสียงคำรามดังก้องเหมือนฟ้าผ่า ป่าทั้งดงเหมือนสะท้อนความโกรธของสมิง หลวงพี่โตก้าวช้าๆเข้าหา เจ้าสมิง พวกเราไม่ได้มาทำร้ายเจ้า เรามาที่นี่เพื่อปกป้องชีวิตและรักษาป่า เสียงสวดมนต์ดังชัดเจนแต่สมิงยังไม่ถอย มันลอยตัวสูงขึ้นอีก ร่างใหญ่ของมันเงยหน้ามองฟ้า ก่อนจู่โจมอย่างรวดเร็วราวสายฟ้า โซเปอร์ถอยหลบแทบไม่ทัน ฝุ่นและใบไม้ฟุ้งกระจาย เสียงฟาดกรงเล็บดังสนั่น โซเปอร์ล้มลงหลวงพี่โตปัดกรงเล็บด้วยไม้เท้า แรงกระแทกสะเทือนทั้งป่า สมิงหยุดชั่วขณะร่างสั่นสะเทือน ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องแหลมสูงดังขึ้นราวกับวิญญาณเรียกสมิง สมิงชะงักดวงตาสีทองส่องประกายสับสน มันคำรามต่ำๆก่อนจะค่อยๆลอยหายไปในความมืด ฝุ่นและลมพัดแรงใบไม้ปลิวฟุ้ง แต่ความเงียบหลังจากนั้นกลับหนาวเย็นและน่ากลัวที่สุด โซเปอร์หายใจแรงหลวงพี่โตมองไปรอบๆป่า คืนนี้เรารอดมาได้แต่สมิงจะยังคงอยู่ มันจะกลับมาเมื่อมีผู้ล่วงเกินหรือทำชั่วในป่า โซเปอร์พยักหน้าหัวใจยังเต้นแรง ทุกสายลมทุกเงายังบอกพวกเขา ว่าป่าแห่งนี้ไม่เคยลืมและไม่ให้อภัยใครง่ายๆ เสียงคำรามค่อยๆจางหาย แต่โซเปอร์รู้สึกดวงตาสีทองยังจ้องพวกเขาจากความมืด และคืนแห่งสมิงแค้นเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น โซเปอร์และหลวงพี่โตเดินต่อในป่าที่เงียบสงัด ทุกก้าวเหมือนถูกจับจ้อง ใบไม้สั่นสะท้านรากไม้ขยับราวกับมีชีวิต ลมพัดแรงพัดเอากลิ่นคาวเลือดเก่าเข้าจมูก โซเปอร์รู้สึกถึงแรงเย็นแผ่วๆไหลเข้ากระดูกสันหลัง ทันใดนั้นเสียงหายใจดังไกลๆ พวกเขาหันไปมองไม่มีใคร แต่ความเงียบหลังเสียงหายใจนั้นกลับทำให้หัวใจเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม ดวงตาสีทองปรากฏในความมืดเล็กๆระยะไกล สมิงแอบมองพวกเขาอยู่เหมือนรอจังหวะ หลวงพี่โตชี้ไม้เท้าไปยังเงามืด สมิงแค้นไม่ได้ลืมมันกำลังสังเกตเราอยู่ โซเปอร์พยักหน้าแต่ไม่กล้าพูดอะไร ทุกลมหายใจเหมือนถูกป่าและสมิงฟังอยู่ แล้วร่างของสมิงปรากฏอีกครั้ง คราวนี้มันไม่โจมตีแต่เคลื่อนไหวอย่างเงียบ ใบไม้และฝุ่นปลิวรอบตัวมัน ดวงตาสีทองส่องประกายในความมืด เหมือนมันกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่าง โซเปอร์รู้สึกถึงพลังบางอย่าง สมิงไม่ได้โกรธพวกเขาโดยตรงแต่โกรธมนุษย์ที่ทำลายป่า เสียงคำรามแผ่วๆก้องอยู่ในอากาศ เหมือนเป็นคำเตือนและคำสอนในเวลาเดียวกัน โซเปอร์หายใจแรงหลวงพี่โตพูดเสียงเบา จำไว้คืนนี้เราเรียนรู้ว่าความบริสุทธิ์ใจและความเคารพคือสิ่งเดียวที่จะอยู่รอดในป่าแห่งนี้ แต่ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าอีกชุดดังก้องมาจากความมืด โซเปอร์มองไปเห็นร่างเงามืดอีกตัว สมิงแค้นไม่ได้อยู่เพียงตัวเดียว มันยังมีสมิงอีกหลายตนซ่อนอยู่ในป่า และพวกมันกำลังสังเกตทุกความเคลื่อนไหวของมนุษย์ โซเปอร์กลืนน้ำลาย หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา หลวงพี่โตยกไม้เท้าและพูดคำสวด ความมืดหนาทึบเหมือนกำลังห่อตัวพวกเขาไว้ และทุกสายลมทุกเสียงคำรามยังบอกให้พวกเขารู้ คืนนี้พวกเขารอดมาได้ แต่ตำนานสมิงแค้นเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น โซเปอร์และหลวงพี่โตยืนอยู่กลางป่าที่มืดสนิท ฝุ่นและใบไม้ปลิวว่อนตามแรงลม สายตาของพวกเขาจับจ้องไปยังเงามืด ดวงตาสีทองปรากฏมากกว่าหนึ่งคู่ สมิงหลายตัวซ่อนตัวอยู่รอบป่า ทันใดนั้นเสียงคำรามก้องราวฟ้าผ่า สมิงพุ่งออกจากเงามืดหลายตัวพร้อมกัน กรงเล็บแหลมพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว โซเปอร์ถอยหลังหลวงพี่โตยกไม้เท้าสวดมนต์ ใบไม้แตกกระจายฝุ่นลอยฟุ้งเต็มอากาศ โซเปอร์รู้สึกถึงความเย็นเฉียบเข้าไปถึงกระดูก เสียงหัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดจากอก หลวงพี่โตยกไม้เท้าสะท้อนกรงเล็บสมิง แต่สมิงหลายตัวเคลื่อนไหวรวดเร็วเกินกว่ามนุษย์จะตามทัน เสียงคำรามและเสียงปะทะดังสนั่น เหมือนป่าเองก็สั่นสะเทือน โซเปอร์มองไปรอบตัว สมิงล้อมพวกเขาไว้ทุกด้าน สายตาสีทองเต็มไปด้วยความแค้นและพลังเหนือธรรมชาติ หลวงพี่โตพูดเสียงต่ำ โซเปอร์อย่ากลัวเราต้องใช้สติและความบริสุทธิ์ใจ โซเปอร์พยักหน้าแต่หัวใจยังเต้นแรง ทุกการเคลื่อนไหวต้องรอบคอบที่สุด ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องแหลมสูงดังขึ้น เหมือนวิญญาณผู้ถูกพรานโฉดล่าเรียกสมิง สมิงทุกตัวหยุดชะงักดวงตาสีทองส่องประกายสับสน และในจังหวะนั้นหลวงพี่โตยกไม้เท้าสวดมนต์เต็มเสียง พลังบางอย่างแผ่ออกไปทั่วป่า สมิงถอยออกไปช้าๆ ฝุ่นและใบไม้ปลิวว่อน แต่สายตาของมันยังจ้องพวกเขาแน่น เหมือนสมิงกำลังสอนบทเรียน และเตือนว่าผู้ล่วงเกินจะไม่ได้รับการให้อภัยง่ายๆ โซเปอร์และหลวงพี่โตหายใจแรง รู้ว่าพวกเขารอดมาได้ แต่สมิงยังอยู่ รอบตัวพวกเขาเต็มไปด้วยเงาและความลึกลับ คืนนี้เป็นเพียงบทแรกของตำนานสมิงแค้นเท่านั้น สายลมเย็นพัดแรง ใบไม้สั่นสะท้านเหมือนกระซิบเตือน เสียงคำรามจางๆดังอยู่ในความมืด และโซเปอร์รู้ดีคืนแห่งสมิงแค้นยังไม่จบ ความมืดหนาทึบปกคลุมป่า ฝุ่นและใบไม้ปลิวฟุ้งราวกับพายุเล็กๆ สมิงทุกตัวปรากฏรอบพวกเขา ดวงตาสีทองส่องประกายเจิดจ้า เหมือนเพลิงกำลังลุกไหม้กลางความมืด ทันใดนั้นเสียงคำรามดังสนั่น สมิงทุกตัวรวมพลังเข้าด้วยกัน แรงลมพัดแรงจนโซเปอร์แทบทรุดลง พื้นดินสั่นสะเทือนใบไม้และกิ่งไม้แตกกระจาย กลิ่นคาวเลือดเข้าจมูกจนแทบอาเจียน หลวงพี่โตยกไม้เท้าสวดมนต์เต็มเสียง ร่างของเขาแผ่พลังบางอย่าง สมิงคำรามแรงขึ้นราวกับท้าทาย พลังเหนือธรรมชาติของสมิงทำให้ทุกสิ่งรอบตัวสั่นสะเทือน โซเปอร์รู้สึกถึงแรงดันมหาศาล แต่หลวงพี่โตจับมือเขาไว้แน่น ใจเย็นใช้ความบริสุทธิ์ใจของเราเป็นเกราะป้องกัน โซเปอร์พยักหน้า หัวใจเต้นแรงแต่ความกลัวถูกแทนที่ด้วยความมุ่งมั่น สมิงรวมพลังจนเกิดแสงสีทองเรืองรอง ดวงตาของมันเหมือนทะลุเข้าไปในหัวใจพวกเขา โซเปอร์และหลวงพี่โตยืนตรง ไม้เท้าและจิตใจผสานเป็นพลังเดียว ทันใดนั้นสมิงคำรามครั้งสุดท้าย แสงสีทองระเบิดออกไปทั่วป่า ฝุ่นและใบไม้ปลิวว่อน เสียงคำรามค่อยๆเงียบ และสมิงทุกตัวหายไปในความมืด โซเปอร์หายใจแรง หลวงพี่โตมองไปรอบป่า คืนนี้เราอยู่รอดมาได้เพราะความบริสุทธิ์ใจและความตั้งใจจริง แต่สายลมเย็นพัดแรง ดวงตาสีทองยังคงปรากฏในเงามืดบางแห่ง บอกให้รู้สมิงแค้นยังไม่ลืม โซเปอร์และหลวงพี่โตเดินออกจากป่า แต่ความรู้สึกสั่นสะท้านยังคงอยู่ในใจ ทุกสายลมทุกเสียงคำรามยังเตือนพวกเขา ป่าแห่งสมิงแค้นยังคงรอสำหรับผู้ที่ไม่เคารพกฎแห่งธรรมชาติและป่า เสียงคำรามสุดท้ายจางหาย ความมืดคลี่คลายเล็กน้อย แต่โซเปอร์รู้นี่ไม่ใช่จุดจบ มันเป็นเพียงการเริ่มต้นของตำนานสมิงแค้นที่แท้จริง โซเปอร์และหลวงพี่โตเดินออกจากป่า แต่ความมืดยังหนาทึบอยู่รอบตัว ลมพัดแรงใบไม้ไหวราวกับกระซิบเตือน เสียงคำรามจางๆก้องอยู่ในความมืด เหมือนสมิงยังคงจับจ้องพวกเขาจากเงามืด ทันใดนั้นเงาร่างใหญ่เคลื่อนผ่านต้นไม้ โซเปอร์สะดุ้งหันไปมอง แต่เห็นเพียงร่างดำวูบหนึ่งหายไปทันที หัวใจเต้นแรงเหมือนทุกสายลมกำลังพูดกับพวกเขา หลวงพี่โตพูดเสียงเบา จำไว้สมิงแค้นไม่เคยลืม มันอาจยังซ่อนอยู่รอวันที่ความชั่วกลับมา โซเปอร์พยักหน้า แต่ยังรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนใต้พื้นดิน เหมือนป่ากำลังหายใจและจับจ้องทุกการเคลื่อนไหว เสียงคำรามแผ่วๆดังขึ้นอีกครั้ง ราวกับบอกว่าคืนนี้ไม่ใช่จบ ความมืดและความเย็นรอบตัวยังคงอยู่ และทุกสายลมทุกใบไม้ไหวยังกระซิบคำเตือนในใจ โซเปอร์ถอนหายใจรู้ดีว่าตำนานสมิงแค้นเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น คืนนี้พวกเขาอยู่รอด แต่ป่าแห่งสมิงยังคงรอผู้ล่วงเกินอยู่เสมอ สายตาสีทองจางๆปรากฏอยู่บนเงามืดไกลๆ เหมือนกำลังสังเกตพวกเขา และเสียงหัวใจของโซเปอร์ยังเต้นแรง เพราะรู้ดีคืนแห่งสมิงแค้นยังไม่สิ้นสุด โซเปอร์และหลวงพี่โตกลับเข้าสู่ป่ามหากาฬ ค่ำคืนเมื่อสนิทใบไม้สั่นสะท้านตามแรงลม เสียงสัตว์ประหลาดดังแว่วมาจากระยะไกล ทุกเงาและทุกเสียงทำให้หัวใจเต้นแรง ทันใดนั้นร่างของสมิงหลายตัวปรากฏ ดวงตาสีทองส่องแสงในความมืด กรงเล็บแหลมยื่นออกมาพร้อมโจมตีทันที โซเปอร์ถอยหลังหลวงพี่โตยกไม้เท้าสวดมนต์ ฝุ่นและใบไม้ฟุ้งเต็มอากาศ แต่ครั้งนี้สมิงมากขึ้น รอบตัวพวกเขาล้อมเป็นวง เสียงคำรามดังสนั่น แรงดันอากาศทำให้โซเปอร์แทบทรุด ทุกลมหายใจเหมือนแรงกดจากพลังเหนือธรรมชาติ หลวงพี่โตพูดเสียงเข้ม โซเปอร์จงใช้สติและความบริสุทธิ์ใจ พลังจิตของเราจะป้องกันเราได้ โซเปอร์พยักหน้า หัวใจเต้นแรงแต่ความกลัวถูกแทนที่ด้วยความมุ่งมั่น สมิงพุ่งเข้าหาพร้อมกัน แต่หลวงพี่โตยกไม้เท้าสวดมนต์ แสงสว่างเล็กๆปรากฏรอบตัวพวกเขา สมิงถอยออกไปช้าๆ แต่สายตาสีทองยังจับจ้องแน่น เหมือนกำลังสังเกตและเรียนรู้ ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องแหลมสูงดังมาจากความมืด สมิงหยุดชะงัก ฝุ่นและใบไม้ฟุ้งรอบตัว และพวกมันค่อยๆถอยไป แต่รอยเท้าใหญ่และเสียงคำรามยังคงอยู่ โซเปอร์และหลวงพี่โตถอนหายใจ รู้ว่าพวกเขารอดมาได้อีกครั้ง แต่สมิงยังไม่หายไป และคืนนี้เป็นเพียงบทแรกของการเผชิญหน้าครั้งต่อไป ลมพัดแรงใบไม้สั่นสะท้าน เสียงหัวใจของโซเปอร์ยังเต้นแรง เพราะรู้ดีป่าแห่งสมิงแค้นยังคงรอผู้ล่วงเกิน และตำนานนี้ยังไม่จบลงง่ายๆ โซเปอร์และหลวงพี่โตยืนอยู่กลางป่า รอบตัวเต็มไปด้วยสมิงหลายตัว ดวงตาสีทองส่องประกายเจิดจ้า กรงเล็บแหลมและเสียงคำรามก้องกังวาน ลมพัดแรงใบไม้ปลิวว่อนฝุ่นฟุ้งเต็มอากาศ ทันใดนั้นสมิงพุ่งเข้าหาพร้อมกัน โซเปอร์กระโดดหลบหลวงพี่โตยกไม้เท้าสวดมนต์เต็มเสียง แสงสว่างแผ่ออกมาปกป้องพวกเขา แต่สมิงไม่ถอยมันโจมตีรุนแรงกว่าเดิม แรงปะทะทำให้พื้นสั่นสะเทือน เสียงคำรามดังสนั่นเหมือนฟ้าผ่า ใบไม้และฝุ่นปลิวฟุ้งเต็มป่า โซเปอร์รู้สึกถึงความเย็นแผ่เข้ากระดูก แต่หลวงพี่โตจับมือเขาแน่น ใจเย็นสวดมนต์และใช้พลังใจของเราเป็นเกราะ สมิงพุ่งโจมตีอีกครั้ง โซเปอร์ใช้ปืนลั่นแต่กรงเล็บของสมิงเหนือกว่ากระสุน หลวงพี่โตยกไม้เท้าปัดกรงเล็บและสวดมนต์ต่อเนื่อง แสงสว่างสีทองส่องทั่วป่า สมิงถอยออกชั่วขณะแต่สายตาสีทองยังจับจ้อง ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องแหลมสูงดังขึ้น ราวกับวิญญาณที่ถูกพรานโฉดล่าเรียกสมิง สมิงทุกตัวหยุดชะงัก ฝุ่นและใบไม้ปลิวฟุ้ง และค่อยๆถอยห่างออกไป แต่รอยเท้าใหญ่และเสียงคำรามยังคงอยู่รอบตัว โซเปอร์หายใจแรง หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด หลวงพี่โตพูดเบาๆ คืนนี้เราอยู่รอดมาได้อีกครั้ง แต่สมิงยังไม่ลืมและมันจะกลับมาอีกเมื่อผู้ล่วงเกินปรากฏ โซเปอร์มองไปรอบป่า ดวงตาสีทองปรากฏเล็กๆในความมืด บอกให้รู้ว่าตำนานสมิงแค้นยังไม่จบ และพวกเขาจะต้องเตรียมใจสำหรับคืนแห่งความสยองครั้งต่อไป สมิงหลายตัวล้อมโซเปอร์และหลวงพี่โตไว้รอบด้าน ดวงตาสีทองส่องประกายเจิดจ้า กรงเล็บแหลมพุ่งเข้าหาพวกเขาอย่างรวดเร็ว เสียงคำรามก้องกังวานเหมือนฟ้าผ่า ใบไม้และฝุ่นปลิวฟุ้งเต็มป่า โซเปอร์ถอยหลังหัวใจเต้นแรง หลวงพี่โตยกไม้เท้าสวดมนต์เต็มเสียง แสงสว่างสีทองแผ่ออกไปปกป้องพวกเขา สมิงพุ่งโจมตีอีกครั้ง แต่แรงปะทะเหมือนแรงระเบิด พื้นดินสั่นสะเทือนใบไม้และฝุ่นฟุ้งกระจาย โซเปอร์ยกปืนยิงแต่สมิงหลายตัวหลบได้อย่างรวดเร็ว กรงเล็บของมันพุ่งเข้าหาพวกเขา หลวงพี่โตใช้ไม้เท้าปัดและสวดมนต์ต่อเนื่อง แสงสีทองจากไม้เท้าและจิตใจของพวกเขาผสานเป็นพลังเดียว สมิงถอยออกชั่วขณะ แต่สายตาสีทองยังจ้องแน่นเหมือนกำลังอ่านใจ ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องแหลมสูงดังมาจากความมืด เหมือนวิญญาณที่ถูกพรานโฉดล่าเรียกสมิง สมิงทุกตัวหยุดชะงัก ฝุ่นและใบไม้ปลิวฟุ้ง และค่อยๆถอยออกไปในความมืด แต่รอยเท้าใหญ่และเสียงคำรามยังคงอยู่ โซเปอร์หายใจแรง หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด หลวงพี่โตพูดเสียงเบา คืนนี้เราอยู่รอดมาได้ แต่สมิงยังไม่ลืมและมันจะกลับมาอีกเมื่อผู้ล่วงเกินปรากฏ สายลมพัดแรงใบไม้สั่นสะท้าน ดวงตาสีทองยังปรากฏเล็กๆในความมืด เหมือนสมิงกำลังสังเกตและรอคอย ตำนานสมิงแค้นยังไม่จบ และคืนนี้เป็นเพียงบทแรกของคืนแห่งความสยองครั้งต่อไป โซเปอร์และหลวงพี่โตยืนอยู่กลางป่าที่เงียบสงัด ฝุ่นและใบไม้ปลิวตามแรงลม เสียงคำรามของสมิงค่อยๆจางหายไปในความมืด รอยเท้าใหญ่ยังคงปรากฏบนพื้นดิน เป็นเครื่องเตือนว่าป่าแห่งนี้ยังคงมีชีวิตและเฝ้าสังเกตทุกการกระทำของมนุษย์ หลวงพี่โตวางไม้เท้าลง หันมามองโซเปอร์ด้วยรอยยิ้มบางๆ โซเปอร์ คืนนี้เราอยู่รอด ไม่ใช่เพราะความแข็งแรงแต่เพราะความบริสุทธิ์ใจ และความเคารพต่อป่าและสิ่งมีชีวิตทุกชนิด โซเปอร์พยักหน้า หัวใจยังเต้นแรงแต่ความกลัวถูกแทนที่ด้วยความเข้าใจ เขารู้แล้วว่าป่าแห่งสมิงแค้นไม่เคยให้อภัยผู้ล่วงเกินง่ายๆ แต่ก็ไม่ทำร้ายผู้ที่รู้จักเคารพและรักษา ดวงตาสีทองที่เคยจับจ้องพวกเขาปรากฏเล็กๆในความมืดครั้งสุดท้าย แล้วค่อยๆจางหายไป ลมเย็นพัดผ่านใบไม้ไหวสะท้อนเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนบอกว่าสมิงแค้นยังอยู่แต่คืนนี้พวกเขาปลอดภัย โซเปอร์ถอนหายใจและยิ้มบางๆ หลวงพี่โตก็วางไม้เท้าลง สองคนก้าวออกจากป่า แต่ความทรงจำและความระทึกของคืนนี้ยังฝังอยู่ในใจ ป่าแห่งสมิงแค้นยังคงรอผู้ที่ไม่เคารพ และตำนานนี้จะยังคงดำรงอยู่ตลอดไป คุณเคยได้ยินตำนานสมิงแค้นที่ซ่อนตัวอยู่ในป่ามหากาฬหรือ